ในขั้นขั้นตอนการฝึกอะที่แบร์ไปรวมกลุ่มฝึกกับคนที่เข้าร่วมขบวนการด้วยกันเนี่ยใช้เวลานานไหมครับก่อนที่เราจะเริ่มปฏิบัติการได้อย่างเงี้ยครับ
Nah, dalam sebulan dah lah, sebulan. Masa fuk ngang apa tu kau ni. <clears throat>
อ่าแล้วแบร์พอจะทราบไหมครับว่างบประมาณเนี่ยครับที่ที่เอามาที่เอามาเข้าขบวนการของเราเนี่ยการจัดหาอาวุธหรือการที่จะเอาอุปกรณ์ต่างๆมาทำที่ในขบวนการนะครับมีมีมาจากไหนครับงบประมาณ ในส่วนนี้
Ha, hok tu pasal barang bedil barang gapo mari tu tak tahu tu.
เขาจะถามแบร์ครับตั้งแต่มาเข้าร่วมขบวนการเนี่ยมีคนที่ให้งบประมาณมาให้เราไหมหรือว่าได้ค่าตอบแทนที่จะมาดูแลครอบครัวบ้างไหมครับอย่างเช่นอ่าเราไปเข้าร่วมขบวนการเนี่ยเดือนเนี้ยได้เงินกลับมาให้ครอบครัวบ้างไหมครับ
Ya, duit barang hak hak hantar mari tu jadi kita nak klik rumah tak boleh.
อื ม
Ya tak boleh klik kita klik rumah. Ya duit duk duk di satu duk di satu warna duit. Nah, duk di warna.
ครับผม
Ya kita nak ambil tak boleh duit tu. Ya ya bagi tu apa bagi persen ya duk.
อืม ครับ
Ha, duk persen.
ถ้าเราอยากจะถอนตัวจากขบวนการเนี่ยครับแบร์ต้องต้องทำยังไงครับแล้วมันมีผลยังไงกับเราบ้างครับ
Oh ya, dalam nu kalau kita nak lari tubik. Tubik jangan dia royak dia lari tubik. Lari tubik. Tapi dia dia jumpa dengan ayah.
อืม
Ha, ya gomo.
ครับผม
Lari boleh.
สาเหตุเนี่ยสาเหตุส่วนใหญ่ที่คนที่เข้าไปอยู่ในแนวร่วมเนี่ยกลับใจที่จะไม่ร่วมขบวนการต่ออีกเนี่ยเพราะอะไรครับแบร์ครับ
Ha, ya orang yang duduk dalam tu sampai nak lari tubik tu, dia nak duduk tak boleh.
อื
Ha, dia nak duduk tak boleh.
ม
Jadi jadi mudah kata dalam ni jadi apa panggil uh, dia nak waktu dia nak buat kan eh tak boleh, nak buat diri tak boleh.
อื
Dia nanti warna cara, warna mata.
ม ครับผม
Dia nak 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 kan eh tak boleh. Nak patiba eh patiba hak eh tak boleh.
ครับในหลังจากแบร์เข้าไปร่วมขบวนการเนี่ยแบร์เคยถูกจับกุมไหมครับ
Tak ada biasa. Biasa ไม่เคย
อ๋อไม่ไม่เคย
ไม่เคย
อ๋อแบร์ออกจากขบวนการเนี่ยออกจากการร่วมขบวนการเนี่ยมาประมาณกี่ปีครับแล้วก็รวมเวลาที่อยู่ในขบวนการทั้งหมดประมาณกี่ปีครับแบร์ครับ
สี่ปีสี่ปีกว่าครับขบวนขบวนการ บี อาร์ เอ็น นี่สี่ปีกว่า
อืม ครับผม
ปีสามปียี่สิบสอง
ครับ
ปียี่สิบสองออกออกแล้ว ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
อืม
เขาเนี่ยแต่ว่าจับอยู่เอ่อออกออกจีขบวนการมันตำรวจตำรวจนั้นออกไปอยู่ ที่สถานีรถไฟมันตำรวจจับ
อืม
แบบนี้ตำรวจจับ
ครับ
ตายีบงบงรถไฟใช่ไหม
ครับผม
จับบงรถไฟตำรวจจับไปตำรวจไปส่งที่โรงพักระแงะ
อืมครับผม
ทางโรงพักระแงะ
อืมแล้วแล้วทำไมตอนนั้นตำรวจถึงจับแบร์ด้วยด้วยคดีอะไรเขาติดตามตัวเรายังไงครับ
คดีคดีแบtu คดีแบduduk dalam bukit yang ni แบออกจากออกออกที่อยู่ในป่าขึ้นรถไฟใช่ไหมขึ้นรถไฟไประสอก
อ๋อครับผม ขึ้นรถไฟไป
ไประสอก
ครับไปรือสอ
ไประสอกแต่ว่าเจอที่เจอตำรวจที่บงรถไฟ
อ๋อ ครับผม
เอ่อบงรถไฟนี่ตำรวจ แต่ว่าคน คนแจ้ง
อืม
คนแจ้งแบแบลงใช่ไหมแจ้งตำรวจจับ
ครับ อืมแล้วพอตำรวจจับแล้วเขาดำเนินการยังไงต่อกับแบร์ครับ
แม่ตำรวจจับ จับแว่ที่ สถานีรถไฟนั้น หลุมตำรวจไปสอบสวนที่โรงพักนั้น
อืม
เข้าโรงพักนั้นที่ระแงะ
ครับ แล้วแล้วอยู่โรงพักนานไหมครับแบร์ครับ
โรงพักนี่อยู่โรงพัก
ประมาณ
เดือนประมาณเดือนเลย
โอ้อยู่เดือนหนึ่งเลยเหรอ
แก่แก่แก่เดือนเลย
ครับ
สิบห้าวันนะ
ครับผม
สอบสวนสอบสวนทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนแต่ว่าไปส่งที่รังจังที่นาราธิวาส
อืม
เขาคุดเลย
อ๋อ โอ้แล้วแล้วตอนที่อยู่ในคุกเนี่ยแบร์อยู่กี่ปีครับตอนนั้น
เอ่อที่เราที่ในขุดจับ แต่ว่าทักษิณอยู่อยู่ในขุดที่นาราธิวาส
ครับผม
เอ่อส่งทักษิณสิบปี เลิกสองปี
ครับผมอยู่ในคุกเนี่ยมันความเป็นอยู่เป็นไงบ้างครับแบร์ลลำบากไหมครับหรือว่ายังไงครับ
อืม นอนอยู่ในขุดนี่ลำบากนี่ทำงานลำบากกินลำบากลำบาก
ครับผม
ทุกอย่างเลยทุกปีเลย
ครับ ครับผมอยากอยากให้อยากถามชีวิตในคุกเนี่ยตั้งแต่เราเข้าไปวันแรกเนี่ยรู้สึกยังไงครับ วันแรกเลยเขาเขาทำยังไงกับเราบ้างก่อนที่จะเข้าไปอย่างเงี้ยครับ
Hari mula-mula masuk ke Allah. Habis ramuk, habis. Tak ada orang nak royak. Habis, habis ciwit bila kata apa hau nak royak tak boleh habis.
อืม
Habis ความสุข tak ada.
ครับ
Untuk tak boleh nak buat apa tak boleh, ทำไม่ได้ทำไม่ได้ครับไม่มีความสุขแล้ว
ครับแล้ว
ทรมาน
พอเข้าไปเนี่ยมีการปรับตัวไหมครับแบร์ทำยังไงถึงจะอยู่ในนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
Duduk dalam nu, yo masuk duduk dalam nu tu, yo kita orang baru ni yo tak yo nanti tengok demo suruh lah. Demo suruh buat tak kerja tu kerja ni tengok warna ada dalam nu.
อืมตอนที่เข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยมีมีการทะเลาะวิวาทมีสิ่งผิดกฎหมายอะไรไหมครับในคุกในในช่วงนั้นน่ะครับ
Hmm, dalam ni ya, ya dalam ni ya tak boleh duk balas pula ni tak boleh. Tak boleh cari dari kalau kita pergi buat jadi terus tu jadi telak buat belag.
อืม
Ya kerak simula pula.
ครับผม
Apa apa ya tok pula.
อ๋อก็คือเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าใครทำตัวไม่ดีก็คือจะไม่ได้รับการอภัยโทษก็จะไม่ไม่ได้ออกมาอ่าเร็วใช่ไหมครับแบร์ครับ
Hmm.
วันที่วันแรกที่แบร์พ้นโทษออกมาจากคุกเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับสิ่งแรกที่อยากทำหลังจากที่ออกมาจากการติดคุกนี่คืออะไรครับ
Hmm, dia tu baik gok duk dalam nu duk legok tu baik gok duk fikir mari nak kerja nak buat nak buat untuk nak makan hak untuk diri lah.
อืม
Ha.
ครับผมแล้วหลังจากกลับมาจากคุกเนี่ยแบร์ประกอบอาชีพอะไรครับมามาทำงานอะไรครับ
Ha, abai duk dalam nu duk buat pukak jahit pukak, jahit pukak. Ha, pukak udah samcang tu. Tang wan-wan na, samchan. Tang wan jet wan
อ๋อทำอวนก็คือเป็นทำประมง
samchan. Hmm, tang Pak Mong.
ครับผมก็แบร์คิดว่าการติดคุกเนี่ยหรือเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยมีผลกับการใช้ชีวิตเราหลังจากที่ออกมาจากคุกไหมครับ
Oh, kita duk legok tu duduk luar tak ada masalah gapo. Tak ada masalah apa tu boleh duduk baik pada gok duk luar. Nak nak cari orang kerja lah, nak kerja.
อืม
ทำงานlah.
ครับผม
จะหาทำงานเนี่ย
หลังจากที่ออกมาจากขบวนการแล้วเนี่ยครับใช้ชีวิตยังไงแบร์มีความสุขไหมครับ
Hmm, ya baik duduk luar je rasa suka lah duduk luar, sedap duduk luar. Boleh tengok adik-beradik, boleh tengok waris-waris saing-saing duduk luar. Eh sedap lah duduk luar ni.
อืมครับผม
Hmm.
อ่าแล้วแบร์คิดว่าเหตุการณ์เนี้ยเหตุการณ์ที่กลุ่มขบวนการที่เราทำอยู่กับระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มขบวนการเนี่ยคิดว่าจะเกิดขึ้นไปอีกนานแค่ไหนครับแล้วจะจบลงยังไงครับ
Eh, buku hok duk jadi lo-lo ni tu tengok yang kada eh apa. Jadi kurang dah lah, tak ada banyak mana dah.
ครับ
Jadi tak ada dah lah, kurang kurang. Jadi balik kurang dah, tak ada bunyi mana.
ครับ
Eh, hok jadi nak jadi pakai masa lama lama baru tu tahu tengok kada eh orang orang pemimpin buat kerja.
ครับ
Pemimpin borihang tak apa, borihang borihang wi molek selamat lah.
อืม ครับคำถามสุดท้ายที่อยากให้แบร์พูดความรู้สึกที่อยากจะฝากถึงเยาวชนหรือคนคนรุ่นใหม่คนกลุ่มใหม่ที่กำลังจะเข้าไปอยู่ในขบวนการหรือเข้าร่วมขบวนการบ้างครับอยากจะฝากถึงอะไรกับเยาวชนที่คิดที่จะหลงเข้าไปในกลุ่มขบวนการบ้างไหมครับ
Oh, jadi boleh pesan lah kan adik-adik-adik kita ada orang muda-muda kita ni duduk luar tu pergi nak jadi benda benda hak masuk kang hak tu tak jadi tak molek eh.
ครับ
Ha, jadi kita masuk dalam tu jadi tak molek. Jadi selamat tak ada.
ครับ
Ha, jadi bahaya dah.
ครับ
Ha, ha kalau duduk dalam tu lah kalau kalau kita duduk dalam tu sana muda-muda kalau duduk kacau benda hak dalam tu jadi susah nak tengok adik-beradik payah. Ha, kalau kita duduk rumah tu boleh duduk dulai dengan adik-beradik kita lah. Ha, benda hak Hak tak sepatut teh lah kita kata benda dalam tu tu tak molek.
ครับ
Ha, jadi hak masuk dah tu jadi rasa sesal lah.
อืม
Ha, jadi betul lah dengan hak lagu tu jadi habis diri pun rasa tak seh lah.
ครับ
Ha, oh, rasa sedih lah. Keluarga duduk rumah kita duduk dalam tu. Ha, jadi rasa sedih hati lah kita nak kelik tak boleh. Ha, nak kelik tu jadi kena kena minta ke warna tu. Ha, minta warna. Payah kalau kacau-kacau, warna tak wi, kita lari tu baik. Ha, lagu tu.
อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติตัวยังไงหรือทำยังไงกับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับถึงเหตุการณ์เนี่ยถึงจะสงบลงได้เงี้ยเราถึงจะอยู่ร่วมกันได้อ่าอย่างสงบสุขอย่างสันติสุขเหมือนที่เราเคยเป็นมาตั้งแต่ในอดีตอย่างเงี้ยครับแบร์ครับ
Oh, jadi jadi kita dikira kata dengan puak pegawai tu mari duk royak kita dah tu banyak orang dah duk royak pegawai ke ke kita tu. Jadi jadi benda hak duk lepas dah tu minta lah tak usah duk buat lah benda lagu tu pegawai mari duk royak atau mu kena tengok orang hak benda yang hak baru-baru pula hak nak jadi ni minta dia dia duduk, duduk dalam selamat belaka.
ครับ
Ha, duduk dalam selamat belaka kata hak belum lepas dah tu tak boleh duk jadilah.
อื ม
Benda tak molek eh.
ครับ
Ha, jadi tak ada masuk dalam dalam hak anu apa hak hak raja edok lah. Ha, jadi kita duduk lah ni tu kita nak pesan lah kawan kawan orang-orang lagi-lagi tu kita duduk pakat-pakat campur tangan dengan puak canati kita semua tu. Hak mana ada tu. Oh, nak nak hak nak pesan canati tu buat hak canati mari pesan kat orang kampung kita saat ni tak minta mari campur tangan, minta mari pakat-pakat campur tangan, jangan ada buat jangan ada buat asing-asing.
ครับ
Jangan ada buat yek macam tu tak jadi tak molek. Apa kat, kat campur tangan belaka pakat bergaul. Mari mung buat tu ku buat ni campur jadi sera, jadi adik-beradik belaka.
อืม
Ha, tu nak lagu tu sedap tu.
ครับผม
Hmm.
ก็อย่างแล้วแล้วอย่างทหารอย่างอย่างพวกผมเงี้ยครับ
Hmm.
ก็คือแบร์รู้สึกยังไงครับเนี่ยที่เข้ามาหาแบร์อยากอยากคุยอยากนั่งด้วยที่มาหาเหมือนลูกเหมือนหลานอยาก
Hmm.
ยิ้มอยากคุยด้วยเงี้ยแบร์แบร์รู้สึกยังไงกับพวกผมบ้างครับ
<laughs>
<laughs>
Ha. Oh, nak lagu tu, we canati mari pakat campur tangan belaka lah, pakat tak sedap kira lah pakai hak tamnai dek hak balik dia dia ni orang kampung ni, orang kampung ni kita pakat
อ่า <laughs> ครับ
pakat-pakat cara pakat-pakat tengok belaka dengan orang kampung.
ครับ อ่า
Ha tu tak sedap kira tamnai lah, nak campur tangan ruang kang kata dengan orang kampung, jadi orang kampung tengok kita rasa rasa sejuk hati tengok jadi campur tangan.
อื ม ครับผม
Ha.
ถ้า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 เกิดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทุกคนที่ทำงานในเนี้ยเป็นเหมือนพวกผมเนี่ยจะดีไหมครับแบร์ครับ
Hmm, hmm, hmm.
ดีดีไหมครับ
Ha, lah dia.
<laughs>
Ha. Molek eh campur-campur tangan ni suka hati ni.
ครับ
Ha, habis orang kampung.
ก็ ครับผมก็ในนามของ รายการครูหมวกแดงปันยิ้มพารู้นะครับ ก็ต้องขอบคุณแบร์มากๆนะครับ วันนี้ที่มานั่งร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ที่มาเล่าให้กับพวกเราฟัง
ครับครับ
เชื่อว่าประสบการณ์ที่แบร์ได้ถ่ายทอดวันนี้จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยจะเป็นประโยชน์กับการอยู่ร่วมกันของทั้งพี่น้องชาวไทยพุทธพี่น้องมุสลิมนะครับ อาจจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขเหมือนแต่ก่อนนะครับ อยู่ร่วมกันด้วยความสันติสุขนะครับ
อืม อืม
ในนามของเราก็ต้องขอบคุณแบร์มากๆครับผมแล้วก็
ครับครับครับ
สุดท้ายนี้ครับ ผมขออนุญาตจับมือแล้วก็ฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานแบร์อีกหนึ่งคนได้ไหมครับ
<laughs> ได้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 ครับผมครับ
ครับผมขออนุญาตแบร์ครับ ขออนุญาตครับ ครับ ขอบคุณครับแบร์ครับ
ครับครับครับ